ฟังเสียงค่ะ ฟังเสียงค่ะ กรอบมากค่ะ ครั้งแรก ครั้งแรกก็กรอบเลยค่ะ ภูมิใจ ภูมิใจ อากาศนอกบ้านหิมะก็เริ่มละลายไปหมดแล้ว เหลืออยู่หน่อยเดียวทางโน้นค่ะ ว้าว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 วับ แล้วก็จะมาหั่นหมูนะคะ หมูที่ได้มาเมื่อวานเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่แม่ปางได้มาท้องหมูเนาะค่ะ หมูสามชั้นนั่นแหละค่ะ ตรงใต้ราวนมหมูนะคะ แม่บ้านได้มาเมื่อวานเนี่ย เนี่ยแม่บ้านก็จะมาหั่นนะคะ หั่นจะเอาไปต้มทำหมูกรอบค่ะ โอ้เขาหั่นแบบทำความสะอาดมาเรียบร้อยดีมากค่ะ จักโลนี่แม่บ้านได้มาจากพาวนี่ 10 นี่เด็กค่ะ 10 พาว 42 เหรียญ 13 เซนต์ เขาหั่นมาแบบทำความสะอาดมาแบบสวยเลยนะคะ ไหนมาแบบสวยเลยค่ะเนี่ย จะทำหมูกรอบแล้วก็จะ หั่นแช่แข็งไว้ด้วยค่ะ มันจะหั่น ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ หั่นทั้งถุงเลยค่ะ แล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาด นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ มากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่จะหั่นทำหมูกรอบนะ ความสะอาด เขาถอนขนแบบสะอาดดีมาก ร้อยค่ะ อันนี้จะทำหมูกรอบที่หั่นเป็นท่อนๆนี่ก็จะเก็บแช่แข็งไว้ถ้าทำแกงเปอะแกงหน่อไม้ผัดหมูสามชั้นผัดหมูสามชั้นน้ำปลาคั่วน้ำปลาก็ว่ากันไปเนาะค่ะ เรียบร้อยค่ะ 3 ชิ้นนี้แม่บ้านจะ ทำ หมูกรอบนะคะ ต้มทำหมูกรอบ3แผ่นเลย เอามาจ้ามาหมูต้มได้ครึ่งชั่วโมงเลยนะคะแม่บ้านต้มครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆค่ะแม่บ้านก็นี่เลยค่ะ ต้มเรียบร้อยครึ่งชั่วโมงปิดเตาเอา นี่เลยจ้า3ชิ้นพอดี พักให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ ทิมทิมทิมแล้วก็เอาลงแช่ในน้ำส้มแล้วก็เอาเกลือโรยแล้วก็เอาไปทอดนะคะเนาะ เอาหมูลงไปแช่เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ จะเอาออกจากน้ำส้มเลยนะคะ เอาออกจากน้ำส้มเลย นี่อุ้ยดูค่ะ ไขมัน นี่เลย เดี๋ยวก็มา ใส่เนาะ นี่ค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆที่รักค่ะกรีดประมาณนี้ค่ะ เกลือค่ะแม่บ้านจะโรยเกลือนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเค็มค่ะโรยนิดหน่อยแล้วก็ถูๆนะคะ เดี๋ยวขอทำให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ดูค่ะหน้าตาเตรียมพร้อมทอดค่ะ พร้อมทอดค่ะ หมู กรอบ พร้อมทอดพร้อมทอดค่ะ เปิด เตา เทน้ำมันลง เห็นเขาว่านะคะเพื่อนๆที่รักค่ะน้ำมันให้เอาช้อนหรือให้เอาตะเกียบหรือให้เอาตะแกรงลงไปรองพื้น เพื่อจะไม่ให้หนังติด กระทะเนาะค่ะแม่บ้านก็จะเอาช้อนนี่ค่ะแม่บ้านมีช้อนเนาะแม่บ้านก็จะเอาลง ไปประมาณเนี้ยค่ะ ไขว้กันประมาณเนี้ยค่ะนี่แหละค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ เอาลงได้สองชิ้นไหมเนี่ย ลงได้สองชิ้นไหมเนี่ย พอใจเลยกลับด้านค่ะ สวยเลยหนังฟูสวยเลยดู ครั้งแรกสวยขนาดนี้เลย ครั้งที่สองเอาออกพักไว้เลยเอาออกค่ะ ออกพักไปทอดรอบสองนะคะดูค่ะหนัง ดูค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ กรอบมาก รอบแรกนะนี่ค่ะ รอบแรก เดี๋ยวมาดูรอบสองว่าจะกรอบขนาดไหนหนังฟูดีมาก เดี๋ยวมาดูรอบสองกันเนาะรอให้เพิ่นเย็นสักพักเลยก็เอามาทอดอีกรอบสองก็เป็นอันได้ค่ะหมูกรอบครั้งแรกพร้อมทอดรอบสองแล้วนะคะ รอบสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะเอาหมูลงทอดให้ ชิ้นแรกทอดรอบสอง น้ำมัน น้ำมัน น้ำมันร้อน น้ำมันร้อนดีมาก ลงได้แค่สองชิ้นค่ะ ทอดครั้งละ ลงได้แค่สองชิ้น เสียงคุบแคบคุบแคบคุบแคบเลยค่ะ รอบสองเนี่ย เรียบร้อยค่ะ รอบสองค่ะ มาดูกันค่ะ ดูค่ะหนังกรอบเหลือง เหลืองสวยเลยค่ะ พอค่ะ เอาออกเลยค่ะ รอบสอง ก็เอาชิ้นที่สองลงไปเลยค่ะ ชิ้นที่สองลงไปเลย นี่สองชิ้นนี้ได้แล้วนะคะ เนี่ยสองชิ้นนี้ได้แล้วค่ะ ชิ้นสุดท้ายมาดูกันค่ะ ชิ้นสุดท้ายดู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 ชิ้นสุดท้ายค่ะ โอ้โห กรอบ ฟูงามมากเลย ภูมิใจครั้งแรก ครั้งแรกก็สวยเลย เรียบร้อยค่ะ หมูกรอบ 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 น้ำร้อนร้อนร้อนเลย น้ำมันนี่ร้อนร้อนเลย ต้องระวังค่ะ ดูดูค่ะ ดูสวยมากเลย ครั้งแรกก็ได้ออกมาสวยงามเลยค่ะ หมูกรอบ อุ้ยภูมิใจผัดกะเพราหมูกรอบก็ว่ากันไป เดี๋ยวจะชิมให้ดูค่ะ เนี่ยกรอบมาก อือหือ อือหือแซ่บ bye bye หมูกรอบหมูกรอบครั้งแรกครั้งแรกโอ้ยอดเยี่ยมเลยค่ะณลินมาพอดีณลินตื่นพอดีณลินตื่นพอดีค่ะโอ้ยวันนี้ดูกันสวัสดีค่ะกันลูกโอ้ยมือกับว่างสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะดูค่ะหมูกรอบโอ้ยภูมิใจครั้งแรกก็ได้สวยงามขนาดนี้เลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะนอกบ้านก็สวยงามทีเดียว ส่วนทางนี้ก็ไปแล้วค่ะ ฝากคลิปต่อๆไปของแม่ปางและน้องณลินด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามา support และให้กำลังใจแม่ปางตลอดบายจ้า
บ๊ายบาย
หมูกรอบแซ่บคักค่ะ เดี๋ยวจะทำเมนูอะไร เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะคะ จะเอาคลิปวิดีโอมาให้ดูว่าแม่ปางจะทำหมูกรอบเบบีจะทำหมูกรอบผัดกะเพราเผ็ดๆอะไรประมาณนี้ไปละค่ะนานแล้ว